การเดินทางจากบ้านนาป่าหวานไปยังวังน้ำเย็น ในแขวงบอลิคำไซ สปปลาว เป็นเส้นทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ขับรถเที่ยวเส้นทางท่าแขก โดยมีข้อมูลเส้นทางดังนี้ เส้นทางและการเดินทาง จุดเริ่มต้น บ้านนาป่าหวาน เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ เส้นทางหลัก ใช้เส้นทางถนนหมายเลข แปด มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ไปทางหลักซาว จุดเชื่อมต่อ เมื่อขับมาตามถนนหมายเลข แปด เลยเขตบ้านท่าบัก จะมีทางแยกให้เลี้ยวซ้าย เพื่อมุ่งหน้าไปยังวังน้ำเย็น จุดสังเกต ก่อนจะถึงวังน้ำเย็น คุณจะผ่านหมู่บ้านนาป่าหวาน ออกสู่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สวยงาม มักมีนักท่องเที่ยวจอดแวะถ่ายรูปกันมาก ข้อมูลสถานที่ปลายทาง วังน้ำเย็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นสระน้ำสีฟ้าใส ท่ามกลางป่าไม้และภูเขาหินปูน
วังน้ำเย็นในเขตบ้านนาป่าหวาน เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ ประเทศลาว ที่นี่ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่กำลังได้รับความนิยมจากสายลุย และคนที่ชอบบรรยากาศแบบ unseen ครับ นี่คือข้อมูลสรุปที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานที่นี้ครับ ที่ตั้งและลักษณะเด่น สถานที่ตั้งอยู่ในเขตบ้านนาป่าหวาน เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ เส้นทางไปเมืองหลักซาว ลักษณะเป็นวังน้ำเย็นธรรมชาติที่ใสจนเป็นสีฟ้าอมเขียว คล้ายกับบลูลากูนที่วังเวียง แต่มีความเป็นธรรมชาติสูงกว่า และยังไม่ถูกเติมแต่งด้วยสิ่งก่อสร้างมากนะครับ น้ำที่นี่เย็นสมชื่อและมีความใสสะอาดมาก รอบข้างโอบล้อมด้วยทุ่งนา ภูเขาหินปูน และป่าไม้ที่สมบูรณ์
ขนาดแดดร้อนๆยังเย็นเสยฟ้า
กิจกรรมยอดนิยม เล่นน้ำ น้ำใสและเย็นฉ่ำเหมาะแก่การคลายร้อน
มาลองมาลดผู้ใดอยากลอง คันอาบนี่สุด
พักผ่อน มีการทำแคร่ไม้หรือซุ้มริมน้ำไว้ให้บริการสำหรับนั่งกินข้าว และพักผ่อนกับครอบครัว ถ่ายรูป เนื่องจากน้ำมีสีฟ้าสวยตัดกับโขดหินและต้นไม้ จึงเป็นจุดเช็คอินที่ถ่ายรูปออกมาสวยมากครับ ข้อควรรู้ก่อนไป การเดินทาง เส้นทางจากทางหลวงหลักเข้าไปยังตัวบ้านนาป่าหวาน อาจมีความสมบุกสมบันในบางฤดูกาล แนะนำให้ใช้รถที่มีสมรรถนะดี หรือรถกระบะจะสะดวกกว่าครับ ฤดูกาล ช่วงที่น้ำใสที่สุดคือฤดูหนาวและฤดูร้อน พฤศจิกายนถึงพฤษภาคม หากไปช่วงฤดูฝนน้ำอาจจะมีสีขุ่นและกระแสน้ำเชี่ยวได้ครับ อาหาร บริเวณนั้นอาจมีร้านอาหารท้องถิ่นไม่มากนักครับ ส่วนใหญ่จะเป็นส้มตำ ไก่ย่าง หรืออาหารตามสั่งง่ายๆ หากต้องการความหลากหลาย แนะนำให้เตรียมเสบียงเข้าไปเองครับ เมืองคำเกิด แขวงบริคำไซ เป็นเขตที่มีภูเขาหินปูนสวยมากครับ คล้ายท่าแขก หากคุณไปวังน้ำเย็นแล้วยังสามารถแวะเที่ยวถ้ำหรือน้ำตกอื่นๆ ในละแวกเมืองหลักซาวได้อีกด้วยครับ สำหรับใครที่อยากตามไปสัมผัสความงามที่นี่ ผมสรุปแนวทางการมาเองให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ รถส่วนตัวสำคัญมากครับ ควรเป็นรถส่วนตัวกระบะหรือ เอส ยู วี จะดีที่สุด หรือถ้าเป็นสายแว้น การเช่ารถมอเตอร์ไซค์จากตัวเมืองหลักซาวขับเลาะมาเองก็ได้ feel ไปอีกแบบครับ การนำทาง ปักหมุดไปที่บ้านนาป่าหวาน หรือถามทางคนท้องถิ่นในเมืองคำเกิดหรือหลักซาวได้เลยครับ คนลาวแถวนี้ใจดีครับ เนื่องจากยังไม่มีหน่วยงานจัดการเต็มรูปแบบ แนะนำให้เตรียมน้ำดื่ม ขนม หรืออาหารปิกนิกง่ายๆ ติดรถไว้ เพราะร้านค้าหน้างานอาจจะมีจำกัด หรือมีเฉพาะวันหยุดครับ มาเองถึงคุ้มค่า ไม่จำกัดเวลา จะแช่น้ำนานแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องรอรอบรถ ความสงบ คุณจะได้ยินเสียงป่าและเสียงน้ำจริง ๆ แบบไม่มีเสียงเครื่องยนต์รถทัวร์รบกวน ความภูมิใจ การได้ค้นพบพิกัดสวยๆ ด้วยตัวเอง คือเสน่ห์การเที่ยวลาวที่แท้จริงครับ คำแนะนำเพิ่มเติม เนื่องจากเป็นการจัดการโดยชุมชน หรือเจ้าของพื้นที่ในท้องถิ่น อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาด และอุดหนุนสินค้าหรือค่าจอดรถของชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนบ้านนาป่าหวานด้วยนะครับ